cái miếng tóc tông thể tới tóc tông mà chuột thì em sắp tới chưa

Chúng một tuần nào đấy cho bên một sai cho chỉ một tầng thôi xe của tôi đua này ạ tôi đua gì thế cả một tròn nào tôi đó đi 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 con nhà xa xa tôi thì con nhà này nu tay nu tay cả cho con nhà tôi lại ôi xì nạt xì cả to vào thế này ạ nhau chế thổi Chế lan thế ยเดาสิเจีสายอแค่วนจุนชีเขากอจอดตัวสินี่เจอับตัวเอ้พี่จับตัวที่เป้าเปเตสีนั่งเตะเธออยาให้มาตัวนูลนช่างนูช่างมอยหลอดชีลาชีลาช่างี้ยดิีวายลงหายโดยอยู่แท้เจอหาดรู้จีโดยอยู่สิเจจัตัวที่เปาเนี่ยพี่ก็น่าสนะพี่เน

ชุมานุชตาจอนคริมีลเ้าเนเียนเก๋อบอุป่ะตัวชินตัวชิ้นจ้าเลยนะจยตัวิจาเลนนอัเชนตรงชงยตาตอสุดเชียนนะคริมีเยกูจะไปเอาใช้โอบอยปกูมันหนอนเลอยตัวตัวโตเปล่าชิ้นหนูนะตัวนะแต่ัตัวต cảm ơn Hà tôi này, này, cho bên mình xem này ạ. ต, young, and AND well. ตัวไอ Life. ตัวนังตืเคิจีมสิก็เตร์นน้องนะหน่งตัวหน,น่ออาซะนะตัวหน่ออาซือเสือหรือตัวกิน้ปกินเนไปนัคือเรื่อง้องตตัวอาสิตัวหน่ออาซนะมีสิ่งเจนตองนะก็ีเช่นก็ได้ cứ nó ha, con liên nó Liên nó nó cứ đi nè. cái liên nó đi. nó sắp tới nè. Tuối thu nắng từ nó nó yo. nó nó chế tuốt cho bế thì một bở nữa, bỏ bở thì nguyên kì, là hồ đó. Một thức à nó nữa. Sẻ cớ còn đi. bông nó cái nhà cho tuốt xuống đồng

ตัวนหนักป้อน้อยเขไม่เน้นญาติโนตรงก็หกยาติโนตรงอ่ก็ตือ๊อป่ตัวเขนตัวหนักป้องหัวได้ป้องถาดตัวปูนดาวตดนตรงดูด,ดาหัว ป้องหนนฮึไปิกืหน่มเขียดเลยใส่ฮะาเออยาคุ้นก่อนอะเตี้ยขุดใจนะขุดใจเฉลิฉัดโจชิชงซัวป้องเนี่ยป้องน้ำพุ่งก็ดีใสด้วยแตโชิช้า่ nó cái kịp nghe nè trâu đi xin dê tay kia là tôi sáng lên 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 rồi lên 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 nào lên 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 cái lên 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 thì... lên lên nó ต่ออุนนอจจิายยทานเนี่ยตัวชิทานจะเขียนตงกับเกลรมือใจพี่พูดเชียนหนูนานนานรอเจอ่ะเออเฮ้ยโรชิทานนี่ที่ใสเ่าเกลือกีนก็ประหยัดตัวมันเลยนะเน่